สวัสดีจ้า กินข้าวท่ามกลางแสงแดด มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อัน FC มากินอันอาหารฝรั่ง มากินอาหารฝรั่งพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้ เลิกงานมาหิว ก็เลยมากินอาหารฝรั่งเขาเจ้า อันนี้คือต้มจืดของยายหลาน อันเมื่อวานละจ้ะนี่มันเหลือนี่ ก็เลยสิเอามาซดโกกๆนำแต่ว่าเส้นนั้นมันกะแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะมันก็เลยอืดแม่ซะวุ้นเส้นแหมมามาจ้ะแซ่บนำกันอันนี้อาหารฝรั่งพุทธอติด อันนี้เขาเนี่ยแฟชช็อตอีหยังเขาดอก <laughs> กินอย่างเดียว <laughs> แตงเนี่ยก็คือร้านดอกไม้คนไทยเพิ่นให้มาแต่งดองแหมเห็นบ่จ้ะเห็นบ่บรอกโคลีบรอกโคลีต้มแซ่บคือเก่าล่ะเวลาหิวอันนี้ไว้ถ้าตบท้าย กินอันนี้ก่อนแซ่บจ้ะแซ่บเวลาหิวแซ่บเบิดบรอกโคลีลวกต้มแดดเปรี้ยงๆเฮ้ยบ่าย 2อะเด้ หิว หาปากหาคอ บ่ได้เอากระดาษมา ฟ้าวหลาย กินข้าวตากแดดคือเก่า บ่ได้เอากางฮ่มมากางไว้ ลืมคิดพ้อว่ามีกางฮ่มอยู่ บักแตงส้ม ตัดกันเลี่ยนๆ ส้มบักแตง คลิปยาวนะจ๊ะเนาะ สิเล็มให้มันเบิดอยู่จ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย